โอ้โห
ไก่เยอะมากครับเพื่อนๆ ม้าก็เยอะช้างก็เยอะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตากที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชศาลมีผู้คนนำไก่นำช้างนำม้ามาถวายรอบศาลเต็มไปหมดพวกเราจะไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ขับรถผ่านจังหวัดตากก็พลาดไม่ได้ที่จะแวะไหว้ศาลแห่งนี้ถึงลานจอดรถก็เดินเข้าไปไม่กี่ก้าวถึงจุดรับธูปเทียนสามารถหยิบธูปเทียนดอกไม้มาได้เลยนะก็หยอดตู้บริจาค
อยู่ รอบ จริง แต่ มา ก็ เรา และ จะหยอด
เท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธาเสร็จก็ไปจุดธูปกันก่อนเป็นอันดับแรกก็ไหว้ขอพรกันอย่างตั้งใจ
หยอด และ วันนี้
ผมขอพรให้เพจเปิดมีผู้ติดตามเยอะๆให้คนที่เข้ามาชมเพจมีความสุขและก็สุขใจไปด้วยกันบรรยากาศด้านในมีจิตรกรรมฝาผนังให้ชมกันด้วยนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวการเล่าวีรกรรมกู้ชาติของพระองค์มีม้ามีช้างเป็นภาพวาดให้เห็น
ขอ บรร ส่วน มี
ด้านนอกพระอาทิตย์ยามเย็นก็สวยไปอีกแบบ มีดอกไม้ให้ชมกันพอชื่นใจ ฝั่งนี้มีม้าเหล็กให้ถ่ายรูปกันด้วยนะไหว้เสร็จก็สบายใจ ขอเดินถ่ายบรรยากาศรับแสงอ่อนๆยามเย็นกันสักเล็กน้อย ระหว่างนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าใกล้ๆกับศาลจะมีสะพานแขวน สองร้อย ปี ชื่อว่าสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี เป็นสะพานแขวนที่สวยเหมาะแก่การไปเดินชมกันในยามเย็นๆ แก๊งเราไม่รอช้า ขับรถกันไปที่สะพานนั้น ซึ่งห่างกันไม่เกิน ห้า นาที มาถึงก็อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก มีผู้คนออกมาวิ่งออกกำลังกาย บางคนก็พาคู่รักมาถ่ายรูปกันชิวๆส่วนพวกเรานั้นมาถึงก็เดินชมริมน้ำ วันนี้น้ำในแม่น้ำปิงเยอะมาก คิดเอาไว้ว่าอย่าพลาดตกลงไปเชียว
คำว่าแม่น้ำปิง
หมายถึงชื่อแม่น้ำนะครับ
ไม่ใช่ปลิงที่อยู่ในนา
พวกเราอยากจะขึ้นไปเดินบนสะพานแขวน แต่อยู่ในช่วงของการปิดปรับปรุง ไปส่องมาแล้วเข้าไม่ได้ ได้แต่ยืนมองอย่างน่าสงสาร ไม่เป็นไร เข้าไปในสะพานไม่ได้ มาวิ่งรอบๆข้างก็เพลินดี หรือจะขึ้นไปบนเวทีเต้นแอโรบิกก็ย่อมได้ ถ้าเหนื่อยแล้วก็นั่งพักชิลๆ รับลมชมแม่น้ำกันต่อไป ถามคนแถวนั้นก็บอกว่าคนจะออกมาวิ่งออกกำลังกาย บางวันก็จะมีตลาดนัดมาเปิดด้วยนะ แต่วันที่เราไปไม่มีให้เห็น ตัวสะพานแขวนมองจากมุมด้านล่างทอดยาวก็สวยดี เป็นอีกหนึ่งสถานที่ประทับใจที่ได้มาเยือน คลิปหน้าจะเดินทางไปเที่ยวไหนอีก ติดตามพวกเราไว้สุขใจทั่วกัน